สำหรับใครที่เป็นสายไลฟ์สดนะคะ จะบอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยต้องพกอุปกรณ์เยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ขาตั้งโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามแต่แต่เดี๋ยวนี้นะคะ เขาพัฒนาให้มีทั้งไฟและด้ามจับและตัวจับโทรศัพท์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะเป็นขนาดพกพา เขาสามารถชาร์จแบตแล้วใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 4 ชั่วโมงเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเปิดไฟได้ 3 สีแบบนี้ แล้วก็เปิดความสว่างได้ 3 ระดับเหมือนกันค่ะ จะกดปิดก็กดค้างเอาไว้นะคะ เขาก็จะปิด เสร็จแล้วตัวไฟเนี่ยหมุนได้ 360 องศาแบบนี้เลยค่ะ เราต้องการถ่ายแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายคอนเทนต์ ตั้งไลฟ์สดนะคะ ก็ทำได้แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะ มีขามาให้นะคะ เป็นด้ามแบบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้มีจุ๊บจุ๊บเอาไว้แบบว่าวางกับพื้นแล้วเขาจะดูดติดกับพื้นเลยค่ะ ใส่โทรศัพท์เข้าไปไม่ต้องกลัวล้มเลย ตัวนี้หนึบมากๆนะคะ ตัวนี้ความสูงมาให้ 138 เซนติเมตรนะคะ ใช้งานสะดวกพกพาสะดวกเผื่อว่าใครอยากเอาไปไลฟ์สดนอกสถานที่ ใครอยากได้บ้างกดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือได้เลยค่ะ